สวัสดีครับผมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวแท็บเล็ต 2S นะครับรุ่นใหม่จาก Teclast นะครับผมซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Teclast Tbook 16 นะครับก็สำหรับซีรีส์ Tbook 16 นี่ก็ที่มีตอนนี้จะมีเป็นตัวนี้ที่เอามารีวิวก็คือ Tbook 16 Pro แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งคิดว่าคนที่ติดตามน่าจะได้เห็นกันแล้วก็คือ Tbook 16S ที่จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับตัวของMicrosoft Surface นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มที่ตัวนี้กันก่อนเลย อันนี้จะเป็นรุ่น Pro นะครับนี่เปิดขึ้นมาก็จะเจอตัวเครื่องนะครับผมเป็นแท็บเล็ตขนาด 11.6 นิ้วนะครับผมก็ ถ้าดูเผินๆเนี่ย มันจะรู้สึกว่าสเกลจอมันจะยาวนิดนึง แต่ก็ดูสวยงามครับผมโอเคเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ แกะออกมา อันนี้จะอยู่ข้างใต้จะเจอเดี๋ยวนะ จะเจอกับนี่ครับผมอันนี้จะเป็นคู่มือ รอบนี้เขาจะมาเก็บไว้ในกล่องนี้ก็พวกคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันนะครับอันนี้เป็นภาษาจีนเราก็ข้ามไปไม่เป็นไร แล้วก็ทีนี้มาดู อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวค่อยเก็บ อุปกรณ์นะครับผมก็จะมีตรงนี้ อยู่นี่เองปึ๊บ จะเป็น เอาออกมาหมดเลย อันแรกนะครับ หัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟครับ แล้วก็ สาย ชาร์จจะเป็นหัวกลมแบบนี้นะครับผมเอาไปเสียบที่ตัว อะแดปเตอร์อีกทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นสาย USB เอาไว้เชื่อมต่อข้อมูลนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็นี่สาย OTG นะครับมีแถมมาให้เลยนะครับผมก็ถือว่าครบเลยสำหรับอุปกรณ์พร้อมใช้งานไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มโอเคต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนิดหนึ่ง ตัวเครื่องเนี่ยเรื่องสเปคเนี่ยยังจะคงเท่าเดิมอยู่ก็คือเป็น Atom X5 นะครับ Cherry Trail Z8300 ก็คือยังเป็น CPU ตัวเดิมอยู่ นะครับผมแล้วก็ RAM 4 GB ครับผม ROM 64 GB ส่วนตัวหน้าจอ 11.6 นิ้วนี่จะมาด้วยความละเอียด Full HD ที่ 1920x1080 นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Windows 10 Android 5.1 นะครับผมตัวกราฟิกก็ยังคงเป็น Intel Graphics Gen 8 อยู่นะครับทีนี้ก็ จะมารีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมคร่าวๆก็สำหรับตัวนี้นะครับจะมี อุปกรณ์เสริม ได้แก่นี่เลยอันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด docking นะครับผมแล้วก็ปากกาที่หลายๆคนอยากดูการทำงานของมันก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูนะครับผมทีนี้ก่อนอื่นเลย อันนี้สำหรับรุ่นนี้ผมจะบอกว่า จากที่ใช้มานะครับมันจะเป็นรุ่นที่ น้ำหนักเนี่ย ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมแกะคีย์บอร์ดน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน จริงๆมันไม่ได้หนักที่ตัวเครื่องตัวเครื่องไม่เท่าไหร่หรอกพอไหว พอรับได้ อ่ะแต่ว่ามันจะพอเราใส่คีย์บอร์ดเนี่ยมันจะดันมาหนัก เพิ่มตรงส่วนของคีย์บอร์ดแต่คีย์บอร์ดก็ทำออกมาดูดีนะครับทำสวยดีแต่ว่าจะไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบของ Tbook 10 ที่ว่าเสียบแล้วก็ชาร์จไฟเพิ่มเหมือน power bank อะไรแบบนั้นจะไม่ใช่นะครับตัวนี้จะใช้พลังงานจากตัวเครื่องล้วนๆเลยไม่มีแบตเตอรี่ในตัว โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามา ชั่งน้ำหนัก ตัวเครื่องกันดูทั้งนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็700กว่ากรัม แล้วพอมีคีย์บอร์ดเท่านั้นแหละ ครับเกือบโลครึ่งเห็นไหมครับก็น้ำหนักก็ เหมือนพก2เครื่องเลยพอใส่คีย์บอร์ด เนาะแต่ไม่เป็นไรก็ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากมันก็โอเคแหละครับเพราะจอมันใหญ่มันก็ต้องหนักเป็นธรรมดาอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลย ขออนุญาตใส่คีย์บอร์ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวนิดนึงจริงๆเนี่ย ถึงมันจะหนักเงี้ยนะแต่ถ้าดูด้านข้างนะครับผม มันก็ยังมีความบางอยู่นะครับ ถ้าเทียบจริงๆถ้าเทียบกับ Tbook 10 ก็ถือว่าบางกว่านะ เห็นไหมครับพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรอย่างนี้ก็เนี่ยก็ยังมีความบาง โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องใช้งานดูกันเลย อ้าวมองไม่เห็น โอเคนี่ครับ อ๋อกดผิดตัว เฮ้ยกดเพิ่มเสียงตั้งนาน โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่ Windows กันก่อนนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนี่จะเป็น Full Size นะครับผมก็คือครบทุกตัวอักษรไม่เหมือนกับของ Tbook ที่บางตัวอาจจะต้องกด FN แล้วก็กดเพื่อเพิ่มตัวอักษรขึ้นมาที่มันจะซ่อนอยู่ตาม แถบตัว O เนี่ย แต่นี้เป็น Full Size เลยก็คือไซส์คีย์บอร์ดขนาดปกติทั่วไปที่เราใช้งานกันอย่างคุ้นเคยดีนะครับผม โอเคระหว่างที่เครื่องบูตอยู่มาพูดถึงพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับพอร์ตที่ให้มานี่จะเริ่มที่ด้านนี้ก็จะมีตั้งแต่ Micro HDMI ครับผมสำหรับต่อออกจอนอกอันนี้Micro USB เอาไว้เชื่อมต่อข้อมูลอันนี้เป็นแจ็ค 3.5 หูฟังนะครับแล้วก็พอร์ตชาร์จอยู่ตรงนี้ส่วนด้านล่างนี่ครับช่องนี้จะเป็น SD card ครับผมแล้วก็ไอ้ รูๆนี่จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงก็จะมีอยู่2ด้าน ก็มีลำโพงด้านนี้ด้วย นะครับมองเห็นไหม โอเคส่วนด้านบนก็ไม่มีอะไรครับก็แค่ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power แล้วก็เรื่องกล้องนะครับผมตัวนี้มีแค่กล้องหน้าครับเป็นกล้องหน้า VGA เท่านั้นเอง โอเคเปิดมาเจออัปเดตงั้นเดี๋ยวคงต้องรออัปเดตกันสักครู่ โอเคครับทีนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า Windows กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่รออัปเดตไปเมื่อสักครู่ก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมก็เริ่มกันที่ การทำงานทั่วไปก็ไป Office กันแล้วกัน ครับ นี่นะครับก็ด้านการใช้งาน Office นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง คิดว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บโอเค เรื่องคีย์บอร์ดนี่ก็ โอเคนะครับผม อ้าวเปลี่ยนภาษากดผิด เปลี่ยนภาษาไม่ผิด อะไรประมาณนี้ นะครับก็สำหรับการใช้งาน Office เนี่ยมันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันที่Excel นะครับ ออกมาก่อนโอเค ต่อไปดูที่ Excel ครับ การใช้งาน Excel บน Tbook 16 Pro ครับก็ถือว่าการตอนเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยถือว่าไวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็อย่างที่เห็นครับผมสเกลจอมันจะดูยาวๆเนาะยาวๆแปลกๆไม่เหมือนกับ 16:9 ทั่วไปที่เราคุ้นตากัน แต่ก็สำหรับตัว Excel นี้ก็ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ประมาณนี้ ก็ใช้กันคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทีนี้สุดท้ายก็ เดี๋ยวไปลองที่ Photoshop แล้วกันนะครับ Photoshop โอเคตอนนี้ก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะ มันยังไม่ขึ้นอ่ะ Photoshop อ่ะ โอเค อ๋อมันยังไม่ได้เปิดครั้งแรกอ่ะนี่ครับผมก็ สำหรับ Photoshop นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้อาจจะเปิดช้าสักนิดนึงสำหรับตัวโปรแกรม ครับก็กำลังโหลดข้อมูลอยู่นะครับผม โอเคขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ Photoshop ลองเปิด ลองเขียนเล่นๆดูสักไฟล์ ก็ถือว่าใช้เวลาอยู่พอสมควรในการสร้าง หน้าเปล่าๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ CPU ยังเป็นตัวเดิมอยู่ ก็เลยยังมีความช้าอยู่บ้าง ปรับตัวอักษรให้ใหญ่ลองเขียนดู โอเค ปึ๊บ มันก็ยังดูช้าๆอยู่นะครับสำหรับ Photoshop ก็อันนี้ก็แนะนำว่าเป็น edit งานเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม ถ้าเอาไปใช้จริงจังอาจจะเสียลมกันนิดหน่อย ไม่เป็นไร โอเคผ่านไปทีนี้ เดี๋ยวไปดูทางด้านการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์นะครับ การเล่นอินเทอร์เน็ตบนเครื่องนี้กัน อ้าวปิดไม่ได้ซะอีก อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ Facebook ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เดี๋ยวทดสอบกันไปเลย แต่จริงๆความรู้สึกผมนี่ส่วนตัวคิดว่าคีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะโอเคกว่าเจ้าไอ้ Tbook 10 อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันที่ทางด้านของ Facebook กันนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็จะมีช้าอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผม อันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ความเร็วของการเชื่อมต่อด้วย นี่ ครับ โอเค ผ่านไปสำหรับ Facebook ต่อไปลองไปดูการดูวิดีโอบน YouTube กันนะครับ เอา อ๋อ ขึ้นมาแล้ว โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่ วิดีโอ Full HD ดูความละเอียดของหน้าจอกันสักนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมจะเปิดแสงไว้อยู่ที่ 40% อ้าว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูวิดีโอ Full HD บน Tbook 16 Pro ตัวนี้กันเลย ขอปรับภาพก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็ลองดูความลื่นไหลของภาพแล้วก็ลองดูแสงสีแล้วก็ตัดสินกันเอาเองนะครับผม แต่เบื้องต้นคร่าวๆนี้ก็การแสดงภาพ Full HD ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลย ให้ดูฉากนี้นิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรา ไปดู เรื่องของกล้องกันก่อนที่จะเข้าเรื่องปากกา กล้องหน้านะครับ อย่างที่บอกเป็นกล้อง VGA นะครับผม อันนี้ก็ แค่เอาไว้สำหรับวิดีโอคอลทั่วไปนะครับผม เพราะเชื่อว่าคงไม่มีใครยกเจ้านี่ไปเซลฟี่หรอก ก็ความละเอียดมันก็เลย ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกล้องหน้า พอใช้ได้นะครับ โอเค จบไป ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของปากกาเลยนะครับผม ก็ปากกาตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่สามารถใช้กับ Tbook 10 ได้นะครับ ถ้าใครสนใจปากกาก็ Tbook 10 ใช้อันเดียวกันเลย นี่ครับ ก็ด้านในปากกาไม่มีอะไร มีแค่คู่มือนะครับผมสำหรับปากการุ่นนี้นะครับผมจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ ผมจะมีพอร์ตชาร์จไมโคร USB อยู่ตรงหัวด้านบนตรงนี้ แล้วก็เวลาเราจะใช้งานเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ด้านบน แล้วก็กดเปิดปุ๊บ ก็จะมีไฟขึ้นมา แล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยครับ แต่อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่ายังมี ข้อเสียอยู่ก็คือตัวเครื่องไม่มี ฟังก์ชันที่วางมือแล้วเขียนได้ คือถ้าเราวางไอตัวทัชสกรีนมันจะดึง แล้วก็ มันก็จะดึงกันไปกันมาครับ มันจะเขียนไม่ติดนั่นแหละ ทีนี้เวลาเราเขียนเนี่ยเราอาจจะ ต้องยกมือเขียนแบบผมเนี่ย นะ ปึ๊บ เวลาเราเขียนเราอาจจะต้องยกมือเขียนอย่างเงี้ยครับก็คืออาจจะไม่เหมาะกับการ จดโน้ตเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับการไฮไลท์หรือการวงการวาดอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยใช้ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวลองวางมือให้ดูทีนึงเพราะว่าถ้าเราวางปุ๊บแล้วเขียน มันจะไปติด เราอาจจะมองไม่เห็น มันจะไปติดมือ นะครับผม ก็ประมาณว่าเอาไว้โน้ตไว้ ไฮไลท์ทั่วไปก็แล้วกันนะครับผมถ้าจะเขียนเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย การตอบสนองก็โอเคนะครับ ตัวนี้ ทำได้ดีทีเดียว สำหรับปากกาตัวนี้ก็เป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ใช้ได้กับ Tbook 10 ด้วยนะครับถ้าใคร อยากลองสัมผัสของจริงก็มาลองดูที่ร้านได้นะครับสำหรับตัวปากกา โอเคครับก็ผ่านไป เรื่องของปากกาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานทางด้านฝั่ง Android กันบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาเข้ามาอยู่ที่หน้า Android กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพอมา Android แล้วผมจะขออนุญาตถอดคีย์บอร์ดออก แล้วกันนะครับ โอ้โห รุ่นนี้นี่แม่เหล็กนี่สุดยอดดูดแรงมากๆ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นทางฝั่ง Android นะครับผมก็เริ่มจาก เรื่องของกล้องก่อนละกัน กล้องมันก็ความละเอียดเท่ากันแล้วครับ ก็คือ ก็เหมือนกับแท็บเล็ต Android ทั่วไปนะครับก็ใช้งานได้ปกติดี โอเคต่อไปเดี๋ยวลองไปดูกันที่การ เล่น เว็บเบราว์เซอร์นะครับ อะไรเยอะแยะเลยเนี่ยน้ำหนักจริงๆถ้าจะบอกว่าถ้าจะเอาไปถือดูอ่านหนังสืออาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าน้ำหนักพอตัวเลย ทีนี้ลองมาดูการเล่นเว็บเบราว์เซอร์บนฝั่ง Android กันบ้างนะครับก็ อันนี้ใช้เวลาโหลดสักครู่ ปึ๊บมาแล้ว ก็ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของการเชื่อมต่อด้วยนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับการเล่นเว็บเบราว์เซอร์ทีนี้ลองไปดู ลองเข้าเว็บอื่นบ้างก่อน ปุ๊บก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเว็บเบราว์เซอร์ สำหรับการใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหาครับ ลองไปดู YouTube บนมือสั่นเลยนะเนี่ย จริงๆนะ <laughs> ครับก็แนะนำงี้แล้วกันเอาไปถ้าคนใช้งานก็ที่ต้องการเอาไปพิมพ์งานหรือไปวางตั้งและเล่นโอเคครับ แต่ถือนานๆไม่ค่อยแนะนำนะครับ เมื่อยครับ โอเคทีนี้ลองมาดูการชมวิดีโอ ของฝั่ง Android กันสักนิดหนึ่ง ขอตั้งนี้นะ ปรับภาพก่อน เนี่ยครับก็สามารถเลือกได้สูงสุดที่ Full HD นะครับ
รีวิวนะครับ แล็ปท็อปนะครับผม มีโน้ตบุ๊กแอร์สวยงามเลยนะครับ วัสดุการดีไซน์อะไรนี่สุดยอด บางเดี๋ยวตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังครับผมก็อุปกรณ์ภายในนะครับก็คงไม่มีอะไรกันมากเพราะมันเป็นแค่โน้ตบุ๊กเฉยๆ
ลำโพงสเตอริโอนะครับออก2ด้านอย่างที่ให้ฟังเมื่อสักครู่
โอเคทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ หน้าจอเป็น 12 ขนาดหน้าจอ 2.5 นะครับผม Full HD
ก็ภาพ Full HD เล่นได้ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อเมื่อกี้ก็วิดีโอเปิด Full HD ก็ไม่มีสะดุดอะไรแต่ว่ามันจะมีเมื่อตอนที่เข้าหน้าเว็บมันจะช้าสักนิดหนึ่งเพราะคอนเทนต์มันเยอะค่อนข้างเยอะครับก็อันนี้ก็ จบไปนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นทั่วไปของTeclast Tbook 16 Pro นะครับทั้งฝั่ง Windows และ Android ทีนี้ก็มันจะเหลือในส่วนของเกมคลิปหน้ามาแน่ครับก็ยังไงรอติดตามกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทดสอบการเล่นเกมของเจ้ารุ่นนี้กันยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ